โอ้ยอากาศร้อนจังเลย นี่เราอยู่บนพื้นโลกหรือดวงอาทิตย์กันแน่เนี่ย เฮ้ยร้อนร้อนร้อนอยากจะนอนอาบแดดมั่งก็ดูสิ นอนแป๊บเดียวแหละฟันขึ้นตัวแล้วเนี่ยโอ้ยไปดีกว่า เฮ้ยนายกินเสร็จแล้วทำไมไม่เอากล่องโฟมไปทิ้งน่ะทำไมทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ล่ะทำไมไม่เอาไปทิ้งที่ถังขยะไม่รู้หรือยังไงว่ากล่องโฟมอ่ะมันไม่สามารถย่อยสลายได้นะอธิบายขนาดนี้แล้วอย่าลืมเอาขยะไปทิ้งด้วยล่ะ ป้าแตนป้าแตนขอข้าวแกงกะหรี่จานหนึ่งค่ะเราสงสัยป้าแตนให้บริการตัวเองนะจ่ายตังค์แล้วเอาข้าวมากินได้เลยทำไมป้าแตนไม่มีช้อนจะซ่อมให้หนูล่ะเนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรอะ อะไรเนี่ยโอ้ยถุงพลาสติกเจ้ามนุษย์มักง่ายคนไหนมันไม่ทิ้งเป็นที่เป็นทางอีกแล้วเนี่ยถุงปลิวปิดตาแบบนี้นะถ้าขี่รถอยู่นะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะน้องๆรู้ไหมคะว่าถุงพลาสติกมันจะใช้เวลาในการย่อยสลายถึง500ปีเชียวนะเขาถึงรณรงค์ให้พกถุงผ้าเอาไว้นะเวลาเราไปซื้อของเราก็ใช้ถุงผ้าของเราใส่ของนะคะจะได้ช่วยลดปริมาณถุงพลาสติกด้วยนะ หิวน้ำแล้วสินี่ได้น้ำแล้วนายมาชนบ็อกซี่กับเราดีกว่าไหมนายอย่าเพิ่งนอนสิมาชนแก้วกับเราก่อนไม่ชนเดี๋ยวเอาน้ำราดหน้านะ เฮ้ยอีหยังวะกระป๋องน้ำอัดลมโอ้ยทำไมสมัยนี้กินแล้วไม่ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีถังขยะแยกประเภทให้ใส่ตั้งไว้ที่จุดต่างๆตั้งเยอะแยะไม่รู้เลยยังไงอะว่ากระป๋องน้ำอัดลมหรือกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยกว่ามันจะย่อยสลายได้นะก็ใช้เวลาเข้าไป 80-100 ปีเชียวนะถ้าเอาไปทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางนะเขาจะได้นำมันไปใช้ให้ตรงประโยชน์อีกด้วยแล้วเมื่อกี้ใครมันปามาวะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าไม้อะต้องใช้เวลากี่ปีในการย่อยสลาย13 ปี แล้วใบไม้ล่ะใช้เวลากี่ปีในการย่อยสลาย1 ปี พืชผักใช้เวลากี่วันในการย่อยสลาย5 วันถึง1 เดือน เงินล่ะใช้เวลากี่ปีวะ โอ้หายไปไหนแล้ววะอ้าวคนถามหายไปไหนแล้ววะ ไม่กี่วิก็หมดแล้ว